สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Art 9 Go นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีวิธีการตรวจสอบสภาพพื้นผิวของรถนะครับ ที่สมควรจะลูบดินน้ำมันหรือไม่นะครับ เรามีวิธีการตรวจสอบง่ายๆนะครับ โดยวิธีแรกนะครับ เราจะใช้มือเปล่าของเรานะครับลูบไปที่พื้นผิวนะครับ เราจะสัมผัสได้ถึงความสากและความไม่เรียบของพื้นผิวนะครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือ นี่ครับ การใช้ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกเนี่ยก็เน้นเป็นถุงก๊อบแก๊ปนะครับ หรือถุงหิ้วนะครับ ที่เราใส่แกงก็สามารถทำได้นะครับ ให้เรานำมือนะครับ ใส่ไปในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ทำการลูบบริเวณพื้นผิวนะครับ ลองฟังเสียงครับ คือนะครับเหตุผลทำไมเราถึงใช้ถุงพลาสติกนะครับ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยมันมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างที่จะละเอียดกว่ามือเรานะครับ เวลาเราลูบนะครับ โดยนำมือเราใส่ในถุงพลาสติกเนี่ยเวลาเราลูบผ่านที่บริเวณชั้นพื้นผิวเนี่ยเราก็จะทราบว่ารถเราเนี่ยมันมีละอองหรือมันมีความสากหรือลื่นยังไงนะครับ เราจะรับทราบมันได้ง่าย ๆเลยนะครับ